สวัสดีครับผม สวัสดีพี่ๆ เพื่อนๆ สมาชิกทุกคนนะครับผมนะ วันนี้ผมเอาประวัติการชนแบบย่อๆ ของวัวคู่ 1,600,000 ชนกันวันนี้ที่สนามหยีในมาฝากนะครับผมนะ คู่นี้น่าแลน่าติดตามมากๆ ห้ามพลาดเลยครับผมนะ เดี๋ยวไปฟังประวัติการชนแบบย่อๆ ของทั้งสองตัวกันครับผม ตัวที่ท่านเห็นอยู่ที่หน้าจอซ้ายมือนี้นะครับ ตัวนี้ชื่อว่าโหนดคมพยัคฆ์หรือว่าปืนใหญ่นะครับนะ ตัวนี้ตัวดีเลยนะครับ ตัวนี้ชนมาแล้วห้าหกหนนะครับผมนะ เคยแพ้นาบิลาแล้วก็หลบมาชนะหมอลำสองที่บางกล่ำนะครับนะ ตัวนี้ชนเรื่อยๆ ไม่แขบเท่าใดนะครับ ม้วนทอฝีมือชนไม่เล่าๆ นะครับผมนะ ชนละเอียดพาหัวสูงๆ ท่าสวยนะครับ ทอข้างหนักมากครับผม ตัวนี้ ลักทอลำนัดๆ รอชมหรอยแน่ เราไปกันที่ทางด้านคู่ชนกันมั่งนะครับผมนะ ตัวที่ท่านเห็นอยู่ที่หน้าจอขวามือนี้นะครับ ตัวนี้ชื่อว่านิลงามมนต์ดำหรือว่าไอ้แบล็คเบิร์นนะครับผมนะ ตัวนี้ตัวดีตัวเหนียวเหมือนกัน ดีเหนียวนะครับนะ ดีทั้งคู่ครับผมคู่นี้นะ ตัวนี้ล่าสุดชนะมาจากบางกล่ำนะครับผมนะ ชนะมาแบบสุดเบอร์ครับผม ไอ้แบล็คเบิร์นตัวนี้นะครับผมนะ ชนประเภทเต้นๆ เวียนๆ เลี้ยวมัดกวัดทอแข็งแรงเหนียวแน่นนะครับผมนะ มีลูกยัดเยียดดีครับผม ตัวนี้เดินบี้เดินอัดไม่ได้หายใจครับผม มีหลายก๊กใจมาก ฝีมือครบเครื่องเลยครับผม สำหรับตัวนี้ ข้อมูลที่ผมเอามาให้ในวันนี้นะครับผมนะ เอาไว้ให้พี่ๆ เพื่อไปเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับผมนะ ชอบตัวไหนใส่ยาวๆ ถ้าข้อมูลผิดพลาดตรงไหนผมขอโทษเจ้าของวัวด้วยนะครับ